สมถะวิปัสสนาสามารถ เห็นได้ด้วย อานาปานสติ รู้ลมหายใจเข้าออก เราก็รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ แค่นี้ พระพุทธเจ้าบอกว่าเนี่ยแหละทำแล้วจะเกิดผลใหญ่เกิดอานิสงส์ใหญ่ เราก็ไม่ต้องไปคิดเองว่าเออวิธีในการทำจิตให้สงบมันจะทำยังไง วิธีที่จะไม่ตายจะทำยังไงไม่ต้องคิดแล้วพระพุทธเจ้าท่านทรงคิดไว้ให้แล้ว ท่านค้นคว้ามาแล้วท่านเสียสละท่านเหน็ดเหนื่อย ท่านกินอุจจาระปัสสาวะเป็นอาหารนะ ท่านเคยทำตัวเป็น ชีเปลือย ท่านเคยเดินกระโยง ท่านเคยเดินลงสู่น้ำในเวลาเช้ากลาง